บ่ได้ลืม
ครับ
นี่เขาก็ถวายเกลือและกันด้วยไม่เกลือแล้วก็กันพร้อมด้วยลืม
ครับปู่
งามก็ลืม คือบ่ลืมบ่จะแคบเลย
<laughs>
โอ้ยจะเชื่อมเขาคือพ่อเกลือกันเขาไว้สกินเขาไว้สมุนค่าเมื่ออีหลีเด้อเนาะนะเนาะ
ครับ
นั่งโห่ใหญ่พุ่นน่ะ มันหยังอีกบาดถวายเกลือกัน แล้วก็นั่งบัวไข่ มือคืออนุวัตร ร่วมถวายปูข้างและดอกไม้เอามือโขกมือดักมือโขกมือหวานแล้วลูกเฮงๆแล้วก็รวยๆค่ะ ถวายแล้วเนาะมันก็เรียกจานเป่าตัวแม่นบ่
<chuckles>
ไอ้พารวย
เดี๋ยวอาจารย์เป่า
ร่วมแข่งของช่างบุกับองค์ปู่ตาให้อึนางไอเรียนจริงๆนะให้ได้คะแนนเต็ม10 เกต10 เกตแล้วก็10 เกตนะลูกนะ
จ้าปู่
รู้สึกมือแห้งมือโขกมือดับมือโขกมือไม้อึ้งนั่งไอถึงว่ามันจริงว่ามันเขียนเด็กตัวมันออกมันเริ่ม
ครับปู่
มันคือ90มึงรู้ว่า
ครับ
ปู่ตาฟันธงปู่ตาบอก90นะคะ
จ้าปู่
บัดขันเริ่ม
ปู่จ่ายค่าเทอมให้ล่วงหน้าเด้อปู่
ของลูกจ้ะปู่
นั่นแหละค่าเครื่องพ่อกระหายเริ่มบ่ออกช่วยนั่น
ครับ ครับ
เริ่มกระจอกเนาะเนาะไอ้เนาะ
<laughs>
พ่อจนได้ออก
ครับ <chuckles>
เขียนคือคักบ่
ครับปู่ค่าเทอม90 บาท <chuckles>
อันนี้ยากน้อยเสียค่าเทอมหรือโอ้บ่แม่น ขอสะสมข้างบุญอยู่พ่อขนาดนี้ผู้ค่า
<laughs>
เท่ารายเดือนแล้วหรือ แต่ว่าได้เสียค่าเทอมให้บักหัวห่างอยู่ห่าง บักมันเกาะหน้าเกาะหลังอยู่ห่างว่าค่ะ เอาอีนั่งหนักหน่อยมือโขกมือดับมือโขกมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงเงินจงไหลนองทองจงไหลมาเถิดสิ่งไหน ไม่ หายว่าสิ่งไหนกูบ่มากหายมึงหนีไกลๆเด้อว่าใครอีนั่งหนักหน่อยว่า
เอามาแล้ว บ่ทัน
ให้จังเงินไหลนองกับพ่อว่าช่างเนาะ
บ่ทันจ้ะ
เอามาทางนี้มาทางซ้ายด่วนขณะนี้ทางขวาหมดเหลือแต่ด้านซ้ายมือ
มาไว้อยู่
ขยับขยับเข้ามานะครับ เรื่องพอถึงเขาโฆษณาเหมือนเรื่อง
ครับปู่
ด้านซ้ายหมดด้านขวาหมดขยับมาทางด้านนั้นนะครับโอ้ว้าวดีเว้ย อันนี้นางสาวกิจาภาวิชาราชแล้วก็นายรักรุนพาร่วมแขกคุ้มข้างบุญกับคุณพ่อ32,000 บาทมือโขกมือรับมือโขกมือไม้ ขอให้เงินไหลน้องขอให้ช่องไหลมาอีนางกิจาภาอยากได้โชคบ่งวด
อยากได้จ้ะปู่
อยากได้ ต้องมาถวายต้นผ้าป่าต้นบักใหญ่นะลูกงวดสิมานี้นะ
จ้าปู่
พ่อจะวางเงินไว้ให้เลยให้ได้ไปต่อทุ่มต่อห้อนเนาะลูกเนาะผมได้คือเด็กแข่งมหาเจดีย์รุ่น19ยอด
เอามา
ให้ฮอดยอดคุดคุดคุณนะ ในราคา 679เริ่ม
679
ได้พูดได้คืนเริ่มเอาให้พวกหมันเด้อเบ้าเร็วเบ้าเด้อเด้อ
ครับปู่
เบ้าเร็วเช้าเบ้าเด้อเบ้าเร็วเบ้าเบ้าอีกนะ
ครับ
เบ้าเร็วเรื่องเมื่อพ่อจำบ่ได้เรื่องพ่อสมองเบื่อพ่อเป็นอาชัยโม
ครับ <chuckles>
ตั้งแต่พัดกินเป็นเรียกเป็นเรียกมากพ่อจำคือเจ้าของบ่ได้เรื่อง
ผู้ลางคนตาเขียวก็ได้เซาอยู่ <laughs>
บอกเรียกแล้วก็ลืมไหมลืมบ่หูจักว่าตัวเองบอกหรือบ่บอกนะลืม บอกเราลืมเลยไหมลืมอาชัยมืออาชัยมือ จะนำหาพอก็ลืมน้ำพอปืนนะ
ครับปู่
พอคืองานลกทงลกชาไปกับคือกับคือพูดจากไปใส่นอไปคือว่าเนาะ มันเริ่มเกิดขึ้นนะลืมเอ้ยยังบ่คาดฝันเนาะ
ครับ
เมื่อเจ็บเดือดจะเขาใช้ขวดเขายังใช้ถังมาเลย มันเปลี่ยนไปขนาดนั้นเที่ยวหรือ <laughs> น้องบอกเสีย
ครับปู่
อันนี้นางหน่อยชาพักดื้อร่วมสร้างมหาเกดีกับองค์ปู่อ่างขอพิเศษบอก งามเก้าเรื่องแสดงว่างามเก้าหาโมงเรื่องเรื่องชิบเกต หามือโขกมือรากมือโขกมือหมายเรื่องนั่งหน่อยเรื่องชิบเกตอย่างว่า ได้เมื่อได้ได้พอกระเรียวแก้วถือมากนะเนาะ
จ้ะปู่
นางออนิชาคำนกคุ้มคารวะองค์ปู่1,090 บาทเนาะลูกเนาะเอาให้อื้อนั่งหลาพอมือโขกมือรากมือโขกมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ เงินจงไหลนองทองจงไหลเข้ามาวันนี้รับเขตรับคนทัก90 90มือนี่ได้90เด้อ
ครับปู่
รอขึ้นโตห้อนค่าขายหงายมือให้มันถึงมาเกินสักตัว อันนี้กับเอฟพีผ่านมาข้างคอมบอกเสียอีกกับอีนั่งกองกอยหลายผู้หลายคนขายชื่อเสียงเรียงงาม เอาอ่านให้หมดนะจ๊ะผู้ใดเขียนชื่อมากท่านผู้ใดเขียนชื่อโตกับว่าได้อ่านแล้วมันบ่มือเนาะไม่หมด เอามือเข้ามือรับมือเข้ามือหมันถึงแล้วก็ดูทุกคนเจริญเจริญนะ มาหออีกแล้ว
ไปเงินจ้ะปู่
ได้ขวาไม่มือได้ซ้ายมือ เฮียเนอะ
จ้ะปู่
เฮียทำไมถึงเหี่ยวจัง ดอกไม้เหี่ยวอือพ่อ เฮียนขอกราบคารวะอือพ่อไม่ใช่เป็นผีเฮียนเดี๋ยวพอชื่อว่าเหียนมาค่ะ น้องยูกิก็ได้เนาะมันค่อยน่ารักน้องยูกิเนาะเอาให้ยูกิกับครอบครัวช่างเสือมือโชคมือราบมือโชคมือหวานเฮงๆแล้วก็รวยเปิดวาจาด้วยนะบอกช่างเสือด้วย
จ้ะปู่
ช่างเสือก็ค่อยเปิดวาจา ยันจือไว้เรื่อง
ครับปู่
เปิดวาจาบ่ได้เยอะจือ อาวุธรับนะเรื่อง แต่ว่าขั้นมันปล่อยอาวุธรับน้ำไหลช่างเสือเปิดวาจาทั้งชื่อเรื่อง แต่ว่าบ่เปิดดังเรื่อง โอ้ยหนังกับยังหนังมันปล่อยเรื่อยเลยมันบ่ไปเนื้อเชื่อใจ
บ่ปู ลูกสู่ยิ้มบ่ได้ดอกปูเดี๋ยวนี้
เรื่องเก่าเรื่อยหรือบ่เรื่องแล้วไปหาคือไปเรื่องมันคือเขาหลังพอได้ ไปหาคือรับด้วยเรื่องเลยก็มาเปิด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 เรื่อง เปิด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 เรื่องเฮ้ยทำมันเปิดเสียงเลยใครรู้เรื่อง
ครับ ครับ
ถ้าเฮ็ดเปิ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 ดฟังบอกว่ามันก็เคยขึ้นไว้เรื่อง
เห็นไหมครับ
เจ้า
สาธุ
เรื่องเฮ็ดร่องเบิ่งก็มันคือเป็นไง
ครับปู
เจ๊เอกกับปูเอ้ย
โอ้เรื่องมันคือว่าฟงแค่ดังกับของเรื่อง นางวิไลวันกล่องก่อยเอกชัยพวงหูงานขอขาคงทางองค์กับองค์ปู่ ได้107ค่ะคนละครึ่งค่ะ วันนี้ขออีกค่ะ ได้เลยพ่อจัดให้อีนางกก่อยใจถึง19 19ป้าบอกว่าจะถึงเนาะ19ช่วงไหนแล้วแต่ชอบเนาะ
สามตัวเลยจ้ะปู
สามตัวบ่
จ้ะ ก็ได้หลายจ้ะปู
ขออีกเรื่อง วัน 2 3 4 5 ข้าก็ถึงแต่ของตัวข้า มันอยู่มั้งมันข้าก็คือมันได้ของตัวข้านะ
ครับปู
ข้าอยากได้สามตัวแล้วนะพ่อ รออยู่เด้อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขณะนี้
ปูจะ มาจำ
ไหนดูก่อน
มาจำปู
ว้าเยี่ยมคือมาหลายพวกเยี่ยมโอ้พ่อจะเสียชัดจากไม่ได้นั่นเหรอ
ได้ 106เมื่อกี้จ้ะปู10 บาท
เยี่ยมบังขาขาเยี่ยมได้หลาย
ครับ <laughs>
เยี่ยมได้อีกได้อีนั่นก็กอยมันหายพออีกแล้ว
ครับปู
มันคือจะปวดเธอว่าขอช้ำตัวเลยพอวันนี้ จัดเร็วจัดด่วนด้วยบุญบารมีค่ะคงคลังมาขอให้อินนางกองกอยเปิดโชคเปิดราบเปิดโชคเปิดมันเปิดตัวไหนเปิดตัวไหนก็ให้ถูกสามตัวตรง เบิ่งเขาได้ยัง
ครับปู
กึ้งกึ้งขอปูชีพขาวเลขคือ998ไปเริ่ม
สาธุจ้ะ
เป๊ะเลยติปู
มือโขกมือดาบมือโขกมือหวานบอกคือเสียใจด้วย ไม่มีเนาะ ว่ากระปวกคือกองกอ ขนาดมันให้ตีผู้ขาวมันให้10 บาท เมื่อคือได้คือยังบอกคืออื่นมันคือยังกองกอยมือเจ็บมือเจ็บมือเจ็บวันนี้บอกคือจัดไปเลยให้19แต่มันแค่19ก็พอ เดี๋ยวไปให้มันถามกูลืม
ครับปู
ให้19 บาทก็บอกแค่อื่นก็
ครับปู่
หมดแล้วเนาะ
จ้ะปู
ครับ
อ้าวให้ลูกหลานมือโชคมือรับมือโชคมือไม้เฮงๆแล้วก็รวยขอให้ถูกหวยวันนี้ทุกวันทุกวันทุกวันจนถึงวันที่16จนถึงวันที่16ขอให้ลูกหลาน จงบังเกิดครับถึงเงินทองร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยวันนี้19 19โอเค
ครับปู่
เรื่องเลยว่ะ
จ้ะปู
60เรื่อง60
ครับปู่
ครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันมาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องบาวาแอดจะลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับกกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่านะครับมื้อนี้ครับเป็นมื้อวันที่5ครับแอดยิมก็นำปัจจัยของพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกท่านครับขึ้นถวายปู่ให้ครับแต่ว่ากะขึ้นเป็นบางคนนะครับเด้อเพราะว่ารายชื่อก็หลายนะครับเมื่อคืนแอดยิมก็จดชื่อฮอดประมาณตีหนึ่งนะครับยามมื้อเช้าก็มาจดอยู่หอปู่อีกครับผมเพราะว่าก็อยากนำปัจจัยของพ่อแม่พี่น้องครับขึ้นถวายปู่ให้เพราะว่าก็อยากให้ได้โชคได้มานำกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อคนละใดคนละแชร์ครับกัน FC ท่านใดครับก็ได้กดติดตามกับพิมพ์เข้าไปครับในช่อง YouTube พิมพ์ยิ้มแล้วรวยนะครับครับกดแล้วก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆได้รวยครับบ่ได้เสียตังค์นะครับเด้อครับครับกดเข้าไปมีแต่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆได้รวยครับผมสำหรับนะครับปูตานะครับ ครับให้ค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้ครับ970ครับมักบ่ครับ970นะครับเนาะปูตาบอกต่องวดครับก็คือ19มักบ่ครับนะต่องวดว่า970กับ19ก็ว่าได้ครับผม1ครับผม19 970ครับแล้วก็ แนวทางมื้อนี้จัดด่วนนะครับแนวทางมื้อนี้จัดด่วน ครับแนวทางมื้อนี้จัดด่วนครับก็คือครับ วันนี้จัดด่วนมี19แล้วก็ปู่ให้เสี่ยเอก10นะครับเนาะแล้วก็970ครับปู่ตา บอกยิ้มครับ บอกยิ้มเป็นเจ้าภาพ ครับ เบียร์ป๋องไงก็ว่าได้ครับเบียร์ปากไก่ถังเป็นถังนะครับ90 บาทว่าซั่นว่า90จัดไปนะครับเด้อปู่ตาครับบอก3ตัวเค็งๆครับบอก3ตัวเค็งๆ ปู่หลงออกปากออกมาครับ3ตัวงวดวันที่16 เมษายน679ว่าซั่นว่าบอกเทื่อเดียวบอกแล้วบอกได้ได้ยิ้มเด้อว่าซั่นว่า679มักกะตามก็ลงท้ายด้วย79คือเก่าครับคันบ่มักกะผ่านครับเพราะว่าทั้งช่องเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับผม ครับแล้วก็ ครับ ครับปู่บอกว่าเสียงยิ้มผายลมครับเว้าบ่สุภาพประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเสียงผายลมเด้อครับเด้อ มากกลับไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้89ว่าซั่นเสียงยิ้มผายลมครับ แล้วก็ปู่ตาให้เกวันกับ19มื้อนี้จัดด่วนเด้อครับเด้อครับเวลาใดเฮาก็พิจารณาเอาครับของเกวันครับเมื่อวานนี้ก็ไปประมาณ3 ทุ่มกว่าๆพุ่นเด้ครับผมเมื่อวานนี่เนาะครับเนาะครับผมทะเบียนมาแดงนะครับ107นั่นนะครับประมาณ3 ทุ่มกว่าๆนะครับแล้วก็ปู่ให้เกวันใส่ค่ายหน่อยซั่นบัดนี้คันค่ายถึงก็สิได้998มักก็ตามกันบ่มักก็ผ่านครับทั้งช่องเป็นแค่แนวทางครับแล้วก็เสี่ยเอกเนาะครับปู่ให้เสี่ยเอก19แต่ว่าต่องวดแอดยิมนี่16 19 60ประมาณนั้นเนาะครับเนาะ19กับ60แอดยิมลืมลงครับ60ครับผม ครับ60 19ครับ60ครับจัดเลยครับเด้อ ครับสำหรับการกับเขากับน้ำมื้อนี้ครับนี่ครับ ครับ แต่ว่าเสียงยิ้มผายร่วมนั้น10 89ครับผมเกวันมื้อนี้จัดด่วน1998 998ครับสำหรับเสี่ยเอก16กับ60ครับแต่ว่าต่องวดยิ้มนี้10 16 16มักกะตามกันบ่มักกะพันทั้งสองเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC สายบุญทุกท่านนะครับเด้อที่แอดยิมต้องคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าครับให้โชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตานะครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ ครับทุกผู้ทุกคนครับมีแต่โชคแต่หมานแต่ดำแต่รวยครับวันที่7นะครับเด้อวันที่7เป็นบุญยุหอครับบุญก็ถือว่าบุญฟ้อนอ้อมบ้านแม่คู่บ้านเลขที่570นั่นแหละครับ5570ครับงวดสีมาครับก็อย่าลืมหยิบตัวเลขปู่ชีปะขาวนะครับเด้อที่ปู่ประทานโชคให้ตั้งแต่ต้องงวดนะครับเนาะครับก็คือ570กับ90นะครับครับเฮาก็งวดนี้ครับบางมันมาบางเทือนมาตามหลังเนาะครับเนาะเพราะว่าตัวเลขของปู่ชีปะขาวคันงวดนี้บ่เข้าครับมันก็สิมาตามหลังเฮาก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้แน่ครับอันใดก็บ่แน่บ่นอนเนาะครับสำหรับปู่ลอยออกมาก็คือ3ตัวก็คือ679ว่าซั่นแล้วก็ลอยออกมาอีก16กับยิ้มไหวร่ม89ครับมักกะตามกันบ่มักกะผ่านทางช่องเป็นแค่แนวทางครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ให้ FC สายบุญทุกทุกท่านครับโชคโชคมันมันลำดำเรื่อยๆแอดกราบขอสวัสดีครับ